Ore miner under attack. Unit lost. Construction complete. Unit lost. Unit ready. Ore miner
เรียบ แร่ผมเอ้ยเอ้ยดีดีครับ ผม control รถแร่ทัน โอ้โห รอบนี้ผมอย่าง god อะ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโหมดทีม 2vs2 นะครับ ก็ไม่ได้เล่นโหมดทีมตั้งนานครับ ไปเล่นแต่โหมด FFA วันนี้ผมก็ต้องกลับมาเล่นทีมบ้างแล้วล่ะ ใน map นี้ก็เป็น map ที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนมั่งเนี่ยทุกขนาดผมต่อบ้านมันยังต่อมั่วเลยเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย โชคดีครับ มีแร่เพชรอยู่ตรงนี้ด้วย เราต่อถูกที่ โอ้ มีฐานน้ำมันด้วยแฮะ ให้ผมเดานะตรงนี้มีฐานน้ำมันหรือเปล่า ใช่ไหม จริงด้วย เพราะว่ามันมีไอ้ฐานที่เป็นซีเมนต์อย่างเงี้ย เอ๊ะ เขาเอาคนมาสอดแนมเราแฮะ อุ้ยเขาจะเล่นเร็วเหรอ หุ้ย มาอีกแล้ว พอดีผมเล่นได้เป็นเนี่ยอังกฤษ ผมจะสร้าง sniper แล้วกัน เรียบร้อย แน่นอนครับ ต้อง combo กับ IFV ผมได้ยินเสียงซิลอะซิลใคร ซิลเพื่อเราหรือซิลศัตรู ผมสร้างกำแพงแล้วกัน ไม่ไว้ใจเลย เฮ้ย ค้างปะเนี่ย เรียบร้อยครับ คือผมอยากจะเอาทหารเข้าไปมากกว่านี้นะ แต่แบบเขามีรถเกตลิงอะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอา sniper มายิงรถแรกเขาอะ <laughs> combo สุดโกง sniper เราไม่จำเป็นต้องเห็นเป้าก็ได้นะครับ มันยิงทะลุได้ เนี่ยครับ เราจะตัดแร่ยูริได้ง่ายมาก ถ้าเราเล่นเป็นฝ่ายสัมพันธมิตรนะ เป็นอังกฤษเนี่ย ตอนนี้ที่เราต้องระวังก็คือ คนสะกดจิตอะ เรียบร้อยครับเขาเอ้ย เขาเอารถสอยออกมาเสร็จเรานะ เหมือนมันจะมีแร่ตรงกลางนะครับ ผมจัดการเลยแล้วกัน โอ้โห รวยเลยครับเพื่อน เรียบร้อยครับ เราไม่ต้องกลัวเรื่องของคนนะ เพราะเรา sniper มาด้วย เรียบร้อยครับ แต่ตอนนี้คือเราต้องระวังคือบ้านของเราครับผม
Unit promoted. Insufficient funds.
เดี๋ยวผมจะเอา อุ้ย เหมือนเขาส่งคนสะกดจิตมาด้วยนะ เฮ้ย เพื่อนเราเอาซิลมาละ เดี๋ยวผมต้องเปิดกำแพงให้เพื่อน เอาเลยเพื่อน เอา sniper มา เอาคนแรกตี ตังค์ผมหมดแล้วฮะ แต่น่าจะเท่านี้น่าจะพอเคแล้วนะ บวก เราไม่ต้องกลัวยูริครับ เพราะว่าเรามีคน sniper อยู่อะ เราบุกค่อยๆช้าๆครับ เรามี sniper ที่แบบ ยิงไกลอยู่แล้วอะ sniper กับรถเลเซอร์ครับ เราบุกช้าๆก็ได้ เผื่อจะได้ไม่ต้องไปเจอแบบจ๊ะเอ๋คนสะกดจิตเยอะๆ แล้วผมเอาคนบินมาเปิด map ด้วย นี่เผื่อเขาซ่อนตัวเซอร์ไพรส์ไว้อย่างเงี้ยครับ โอเค ชนะละ นี่ก็เป็นเกมที่2นะครับ เช่นเดิมครับ ผมเล่นกับคนเดิมเหมือนเดิมครับ เกมแรกมันเร็วไปเนาะ ประมาณแค่5นาทีเอง ผมก็เลยมาต่อเกม2ดีกว่า ซึ่งก็ด่านเดิมครับ คนเดิมเป๊ะเลย แต่รอบนี้ผมได้คนอะไรนะที่ผมดูประเทศไม่ทันน่ะ แย่ละ เหมือนเดิมครับ ก็ ต่อบ้าน คล้ายๆเดิมครับ ต่อบ้านออกมาหาแร่เพชร แล้วเราก็เอามาสำรวจแบบเหมือนเดิมนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ารอบนี้เขาจะเล่นอะไร เพราะทีมที่เขาเล่น เพราะทีมที่เขาได้ก็ไม่ใช่ทีมเดิม เหมือนเดิมครับ สร้าง pin box ไว้ด้วย มาผมสู้ไม่ได้ มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ผมจะโดน เขาเรียกว่าโดนลัดด้วย engineer กับรถตุ๊กๆอ่ะ เพราะว่ารอบนี้เขาได้เป็นโซเวียต ดังนั้นผมจะสร้างกำแพงไว้ เพื่อนผมดีฮะ เปิด map ได้ตลอดเลย ผมเปิด map มั่ง ผมว่าซิลนี่เสียงของเพื่อนผมแน่ๆเลย เขาเอาหมามากั้นกำแพงด้วย เนี่ยครับ มันจะเอาหมามากั้นไม่ให้สร้างกำแพงได้ งั้นผมก็ไม่สร้างอ่ะ สร้างกำแพงไหมครับเพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่แบบมั่นใจว่า ตัวเองน่าจะไม่โดนแบบ <laughs> โดนแบบอยู่ดีๆก็แบบโดนคนเอามาแบบยึดเหมือนผมเนี่ย ที่ผมโดนบ่อยๆนะก็ไม่ต้องสร้างก็ได้นะครับ แต่ผมหลอนละ ไม่เอาอะ เอ๊ะ เขาขน conscript มาโคตรเยอะเลยครับ ผมเห็นอย่างเดียวคือเขาขน conscript มาโคตรเยอะเลย เนี่ย <laughs> เอ๊ะอย่างนี้อีกแล้วนะเราอ่ะ ผมโดนโคตรบ่อยเลย โดนประจำได้นะครับว่า <laughs> มันจะมาแบบรูปแบบไหน โอ้ย แบบ แร่ผมเอ้ยเอ้ยดีดีครับ ผม control รถแร่ทัน โอ้โห รอบนี้ผมอย่าง god อะ control รถแร่อย่างคมอะไม่แตกสักลำ เฮ้ย พยายามเล็งรถคันเดียวกันนะครับ
Low power. Unit ready.
เออ อย่างคมมารอบเนี้ยผมคุมอ่ะ เดี๋ยวผมสร้างรถซ่อมไว้สักคันหนึ่งแล้วกัน
Training.
รอบนี้ผมคมจัดเลยว่ะ
Unit ready. Building. Unit ready.
I've got the knowledge. Moving.
New rally point established.
เขาได้ Desolator ฮะ เดี๋ยวผมจะรีบขึ้นนี่ครับ Battle Lab พอเราขึ้น Battle Lab เสร็จแล้วเราก็จะได้ทำการสร้างไอ้พวกรถปิซึมรถอะไรพวกนั้นนะ
Construction complete. Unit ready. Unit ready.
เออ เขา control ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
Unit lost. Unit ready.
Pushing away. I got him. Vehicle ready. We can make adjustments.
Unit ready. Building.
เราน่าจะบุกชนะรอบเนี้ยรถเราแบบอย่างเยอะอะ
New construction options. Unit lost. Unit ready. On hold.
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ประมาทไม่ประมาท
Training. Unit ready. Building. Reinforcements.
เราผมจะเฮ้ยผมได้อเมริกาเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย เดี๋ยวผมเอาหมาไปด้วย ซ่อมรถเพื่อนซ่อมรถ
Unit ready. Unit ready. Construction complete. Unit lost.
รถเราเก่งกว่าครับ ไม่ต้องกลัวไป
Unit lost. Unit promoted. Unit ready.
โอ้
Unit promoted. Unit promoted.
เราวิ่งไปยิงไปได้อยู่
Unit ready.
เฮ้ยผม
Unit ready. Unit promoted. Reinforcements ready. Unit ready. Select target. Unit promoted.
ตัดของตัดของ
Unit lost. Insufficient funds. Unit lost.
ที่รถผมมันโดนแมงมุมหรือเปล่านะ ไปไกลๆเลยไปไกลเลยรถที่โดนแมงมุมอ่ะ คุมให้ได้คุมไม่ทัน
Unit ready.
อุ้ยมันมีบาแลกมีบาแลก
Unit reporting.
Unit promoted. Building. Unit lost.
Good to go. Rocket to the sky. Everything
ผมจอดฐานแม่แล้วกัน
Tools of the trade.
Unit ready.
เจาะละ
Unit promoted. Unit lost. Reinforcements ready.
เข้าเลย ยึดไปเลย
Unit lost. Select target.
เฮ้ย
Refinery captured. Acquiring additional
เขาเอารถแร่มาเฉยเลย
Unit ready.
แต่ไม่เป็นไรครับ ผม ออกของแก้พวกนี้มาละ
Unit lost. Unit ready. Unit promoted.
อย่าเราระวังนะครับ เขาอยู่ไฮกราว เรียบร้อยครับ เราน่าจะชนะแล้วรอบนี้ เกมนี้เรียกว่าอุ้ยดุใช้ได้ เกมนี้ดุใช้ได้
Player defeated.
GG นะเพื่อน เล่นได้ดีละ
Construction complete. Reinforcements
แย่จังเลย
cannot deploy here.
GG ครับเพื่อน เล่นได้ดีแล้วเพื่อน
Player defeated. You are
แมตช์นี้ก็จบไปนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปของทางเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรานะครับ และวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ